สวัสดีค่ะ พบกับอีซูซุก้อยโปรแรงค่ะ วันนี้ส่งมอบรถอีกแล้วนะคะ ส่งมอบรถให้กับพี่สำเภาและภรรยานะคะ จะบอกว่าวันนี้คุณแม่บ้านเป็นคนหาก้อยเจอถูกไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะสัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่เจอก้อยช่องทางไหนคะ
YouTube ค่ะ
YouTube นะคะวันนี้เราซื้อรถรุ่นอะไรคะสี่ประตูตัว
ค่ะ รุ่น M สี่ประตูตัว
M
M ค่ะ
เกียร์ออโต้
เครื่องสามพันค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวท็อปเลยว่างั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราใช้ชื่อพี่สำเภาซื้อเป็นซื้อหลักนะคะ
ใช่
สัมภาษณ์หนึ่งพี่สำเภาค่ะ ประกอบอาชีพอะไรคะ
เอ่อพนักงานรัฐวิสาหกิจครับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับ
ใช่ค่ะ แล้วตรงนี้จบจริงตามโปรที่คุยกันไหม
จบจริงค่ะ
ค่ะ จบจริงตามโปรที่คุยกันครั้งแรกพี่รู้สึกไงที่เห็นก้อยคิดว่าจะทำได้ไหม
ค่ะ ก็แฟนบอกว่ามันมีจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะ
ไปไปดาวตามโชว์รูมที่เขาไอ้นี่ไม่ดีกว่าเหรออย่างนี้มันไม่มีหรอกบอก
เออ
ก็ดูดูใน YouTube มาไม่รู้กี่เคสแล้วเขาก็เขาก็ได้อะ
ค่ะ
เก็บตังค์ไว้ผ่อน
ค่ะก็เลยวันนี้มาออกจบจริงตามโปรได้จริงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้ขอตัวไปส่งมอบรถนะคะ ตัวท็อปเกียร์ออโต้ให้พี่สำเภาและภรรยาก่อนนะคะก็ขอให้รถคันนี้กิจกรรมกิจการรุ่งเรืองขึ้นไปเพราะว่าพี่สำภรรยาเนี่ยประกอบอาชีพค้าขายอยู่ในรถไฟด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ